อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พบกับช่วงผ่ากระแสโลกกับผมภูนันท์กนกหงษ์ซึ่งพร้อมจะนำท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับข้อมูลข่าวสารในแง่มุมที่ต่างเพื่อการก้าวทันกระแสโลก ท่านผู้ชมครับ การประชุมสันนิบาตอาหรับที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ ก่อนเกิดเหตุการณ์การตื่นตัวของโลกอิสลามหรือ Islamic Awakening ไม่กี่เดือน ซึ่งการตื่นตัวนี้ทำให้ผู้นำชาติอาหรับหลายคนต้องหลุดออกจากอำนาจ รวมทั้งพันเอกมูอัมมาร์ กัดดาฟีแห่งลิเบีย ซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะโชคร้ายกว่าคนอื่นเพราะถูกสังหารจนเสียชีวิต ในการประชุมสันนิบาตอาหรับที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ในครั้งนั้น กัดดาฟี ได้มีการกล่าวบริพาทต่อกษัตริย์อับดุลลอฮ์แห่งซาอุดิอาระเบียอย่างรุนแรงในเรื่องราวของการชักนำกองทัพสหรัฐอเมริกาเข้ามายุ่มย่ามในกิจการภายในของชาติอาหรับมุสลิม ทั้งยังอนุญาตให้สหรัฐเข้ามาตั้งฐานทัพในซาอุดิอาระเบีย จึงเกิดการโต้เถียงกันอย่างดุเดือดและจบลงด้วยที่ว่ากษัตริย์อับดุลลอฮ์ต้องพาตัวแทนของซาอุดิอาระเบีย walk out ออกจากที่ประชุมในครั้งนั้น ประเด็นสำคัญก็คือว่าคำถามที่กษัตริย์อับดุลลอฮ์ได้ถามต่อกัดดาฟีในช่วงท้ายเป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ และเราจะกลับมาหาคำตอบกันหลังจากที่เราได้รับชมคลิปนี้ครับขอเชิญรับชมได้เลยครับ
قال لي والله أمريكا دولة كبرى، وإذا كانت تدخل من يقدر يمنعها. قلت له كيف تدخل في أرض دولة مستقلة يعني في سبب. بعد تلاقيت أنا وياه قال لي الشيء اللي ما نقدرش نقول لك في الهاتف، العراق بعد الكويت اجتياح السعودية. كيف؟ قال لي استطلعنا وشفنا، وقال لي حتى مئات الدبابات كانت منتشرة على الجبهة وتزحف نحو السعودية. الأمر الذي أدى إلى أن السعودية فعلا دفاع عن نفسها بتحالف حتى مع الشيطان في ذلك الوقت. راحت جابت القوات الأمريكية. أصبح الخطر العراقي في ظل يعني الوضع العراقي اللي موجود الآن فعلا يعني مصدر قلق أو حتى تهديد لإخواننا في الكويت، في السعودية، في كل الخليج. وأمريكا متعهدة بحماية هذه المنطقة، لأن هذه المنطقة هي مصدر هام جدا للطاقة. إذن إذا في تصحيح تفضل أقول يا أخي عبد الله.
انت من الكويت. فخامة الرئيس كلامك مردود عليك. المملكة العربية السعودية واجهة، المملكة العربية السعودية مسلمة، المملكة العربية السعودية ليست عبيدة للاستعمار مثلك ومثل غيرك. من جابك في الحكم أنت؟ من جابك في الحكم؟ قل لي صحيح، من جابك؟ لكن لا تتكلم ولا تتورط بأشياء ما لك فيها لا حق ولا نصيب، والكل هو أمامك والقبر هو قدامك.
شو بيقول كذا؟ <laughs> شو بيقول الله؟ ما هوش مع أمريكا أبدا،
إلى ترجع إن شاء الله الأمور،
ما هوش مع أمريكا أبدا.
إن شاء الله ترجع الأمور.
يعني الحل بيد العرب، وخاصة إخواننا في الكويت، يعني يقدروا يحلوا المشكل. المشكل عربي عربي، ما هوش مشكل أمريكي عراقي.
ท่านผู้ชมครับ เมื่อกัดดาฟีได้กล่าวตำหนิต่อซาอุดิอาระเบีย ว่าเป็นผู้นำเอาสหรัฐอเมริกาเข้ามาเกี่ยวข้องกับกิจการของประเทศอาหรับมุสลิม ด้วยข้ออ้างที่ว่าหลังจากที่อิรักยึดคูเวตแล้วก็จะบุกซาอุดิอาระเบีย โดยซาอุดิอาระเบียได้ยืนยันในขณะนั้นว่ามีรถถังอิรักนับร้อยคันจ่ออยู่ที่ชายแดนแล้ว แต่กัดดาฟีก็บอกว่าในขณะนั้น ซาอุดิอาระเบียเองจะต้องเป็นผู้จัดการการเจรจากับมารซึ่งหมายถึงซัดดัมฮุเซนด้วยตัวเอง กลับกลายปรากฏว่าซาอุดิอาระเบีย กลับไปเชิญอเมริกาเข้ามา ซึ่งกัดดาฟียังกล่าวต่ออีกว่าการที่สหรัฐอเมริกาประกาศว่าจะปกป้องภูมิภาคนี้ก็เพราะดินแดนแถบนี้เต็มไปด้วยทรัพยากรน้ำมัน และในตอนท้ายกัดดาฟีก็บอกว่า ถ้ากษัตริย์อับดุลลอฮ์มีอะไรจะแถลงแก้ตัวก็เชิญเลย กษัตริย์อับดุลลอฮ์จึงตอบโต้กลับมาด้วยความดุเดือดและทิ้งท้ายอย่างมีอารมณ์ที่สุดว่า ราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียไม่ใช่ทาสหรืออาณานิคมเหมือนลิเบียและประเทศอื่นๆพร้อมทั้งสำทับกัดดาฟีให้บอกความจริงมาซิว่าใครเป็นผู้ที่สนับสนุนให้กัดดาฟีขึ้นสู่อำนาจ ท่านผู้ชมครับประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ ใครคือผู้ที่สนับสนุนให้กัดดาฟีขึ้นมาสู่อำนาจในลิเบีย แต่ก็มีเหตุให้เราฉุกใจคิดได้เหมือนครับว่า แล้วใครกันครับที่สนับสนุนให้ตระกูลอัลซาอุด ขึ้นมาสู่อำนาจในซาอุดิอาระเบีย สำหรับกัดดาฟีแล้วสามารถหาคำตอบได้โดยง่ายว่าไม่น่าจะมีใครอยู่เบื้องหลังเพราะเมื่อกัดดาฟียึดอำนาจการปกครองลิเบียมาจากกษัตริย์อิดริสซึ่งตะวันตกให้การสนับสนุน ในขณะนั้นเขายังเป็นเพียงนายทหารหนุ่มอายุ 27 ปี หลังจากขึ้นสู่อำนาจ กัดดาฟีเองยังได้ยึดกิจการน้ำมันทั้งหมด ที่ให้สัมปทานกับต่างชาติอย่างเสียเปรียบกลับมาเป็นของชาติตนทั้งหมดและแสดงความเป็นปฏิปักษ์กับมหาอำนาจชาติตะวันตกอย่างแข็งกร้าว จนกระทั่งตะวันตกให้กับฉายาเขาว่าหมาบ้า ดังนั้น คงไม่มีใครหรอกครับที่จะสนับสนุนให้ผู้ที่ทำลายแหล่งผลประโยชน์ของตนให้มีอำนาจเป็นแน่ การที่กษัตริย์อับดุลลอฮ์กล่าวทิ้งท้ายให้กัดดาฟีตอบว่าใครเป็นผู้สนับสนุนเขาขึ้นสู่อำนาจนั้น น่าจะเป็นการพูดแก้เกี้ยวกันมากกว่าครับ ทีนี้เรากลับมาที่คำถามซึ่งน่าสนใจมากกว่านั่นก็คือใครเป็นผู้สนับสนุนครอบครัวซาอุดให้ขึ้นมามีอำนาจและสถาปนาประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งก่อนจะเข้าสู่ประเด็นนี้ ก็คงต้องขอกล่าวกันก่อนครับว่า ถ้าหากกษัตริย์อับดุลลอฮ์ ไปประกอบอาชีพหมอดูคงจะรุ่งแน่ๆเพราะสามารถทำนายจุดจบของกัดดาฟีได้อย่างแม่นยำเหมือนมีพรายกระซิบ หรือว่าจะมีพรายกระซิบจริงก็ไม่ทราบได้เอาละครับเรากลับมาที่คำถามที่ว่า ใครเป็นผู้สนับสนุนครอบครัวซาอุดขึ้นสู่อำนาจ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนค.ศ. 1916 อับดุลอาซิส อันซาอุดบิดาของกษัตริย์อับดุลลอฮ์ได้เดินทางจากแผ่นดินฮิยาสไปยังอิรัก เพื่อพบกับเซอร์เปอร์ซี่ค็อกเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลอังกฤษเพื่อการสนับสนุนในการรวบรวมดินแดนในคาบสมุทรอาหรับเพื่อตั้งขึ้นเป็นประเทศ ผลการเจรจาในที่สุดแล้วอังกฤษให้การสนับสนุนแต่มีเงื่อนไขสำคัญที่อับดุลอาซิส อันซาอุดต้องไม่คัดค้าน นั่นคือการที่อังกฤษจะมอบดินแดนปาเลสไตน์ให้เป็นสถานที่ตั้งถิ่นฐานของชาวยิว โดยอับดุลอาซิส อันซาอุด ได้เขียนและลงนามเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ว่า ข้าพเจ้าสุลต่านอับดุลอาซิสบุตรอับดุลเราะห์มานอันซาอุดอันไฟซอน จะให้ข้าพเจ้ายอมรับและรับทราบต่อเซอร์เปอร์ซี่ค็อกผู้แทนสหราชอาณาจักรนับพันครั้งก็ได้ว่า ข้าพเจ้าจะไม่คัดค้านที่จะมอบแผ่นดินปาเลสไตน์ให้แก่ชาวยิวผู้น่าสงสาร หรือแม้แต่ผู้ที่ไม่ใช่ยิว และข้าพเจ้าจะไม่มีวันละเมิดข้อตกลงดังกล่าวเด็ดขาด หลังจากการตกลงดังกล่าวแล้วอับดุลอาซิสก็ได้ทำสงครามกับชะริฟฮุเซนบินอาลีผู้ปกครองแผ่นดินฮิยาสซึ่งรวมแผ่นดินฮารอมอัชชริฟทั้งสองคือมักกะห์และมะดีนะห์จนได้รับชัยชนะ ทั้งที่ชะริฟฮุเซนบินอาลีก็มีข้อตกลงในการให้การสนับสนุนเขาจากอังกฤษโดยผ่านเซอร์เฮนรี่แม็กมาฮอนข้าหลวงใหญ่อังกฤษประจำอียิปต์ ในที่สุดเมื่อปีค.ศ. 1925 อับดุลอาซิส อันซาอุดก็กำชัยชนะเหนือแผ่นดินฮิยาสทั้งหมด และสถาปนาตนเองขึ้นเป็นสุลต่านแห่งฮิยาส และอังกฤษก็ได้ประกาศรับรองเขาให้เป็นกษัตริย์แห่งซาอุดิอาระเบียในปีค.ศ. 1932 พร้อมๆกับการค้นพบแหล่งน้ำมันดิบจำนวนมหาศาลซึ่งตกไปอยู่ภายใต้การบริหารการจัดการของอังกฤษและสหรัฐอเมริกาภายใต้เงื่อนไขที่ซาอุดิอาระเบียนั้นเสียเปรียบ ส่วนชะรีฟฮุเซนบินอาลีที่ถูกอังกฤษหักหลังก็ต้องระเหตุไปอยู่ที่ปาเลสไตน์ และเสียชีวิตด้วยความเจ็บปวดหัวใจที่นั่นในปีค.ศ. 1936 ซึ่งอังกฤษก็ได้ปลอบขวัญครอบครัวของชะรีฟฮุเซนบินอาลีโดยให้ไฟซ้อนบุตรชายคนที่สองของเขาได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ของอิรักและซีเรีย ส่วนอับดุลลาห์บุตรชายคนที่3ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกษัตริย์ทรานส์จอร์แดนซึ่งก็คือประเทศจอร์แดนในปัจจุบัน ท่านผู้ชมคงได้รับคำตอบแล้วนะครับว่าแท้ที่จริงแล้ว อังกฤษนั่นเองที่สนับสนุนตระกูลอัลซาอุดขึ้นมาเป็นกษัตริย์ซาอุดิอาระเบีย ประเทศที่ไม่ปรากฏชื่อมาก่อนในประวัติศาสตร์อิสลาม จากนั้น อังกฤษก็ให้การสนับสนุนตระกูลอัลคอลิฟะห์ให้เป็นกษัตริย์ของบาห์เรนตระกูลอัสซานีขึ้นเป็นอามีรแห่งกาตาร์และตระกูลอัลซาบะห์ขึ้นเป็นอามีรแห่งคูเวต จากที่มาและที่ไปดังกล่าวและสัญญาอพยศที่อับดุลอาซิสอัลซาอุดลงนามไว้กับเซอร์เปอร์ซี่ค็อกเมื่อปี 1916 ทำให้ซาอุดิอาระเบียเป็นประเทศที่ตกอยู่ภายใต้การครอบงำของมหาอำนาจตะวันตกอย่างสิ้นเชิง ทรัพยากรน้ำมันจำนวนมหาศาลตกอยู่ภายใต้การบริหารจัดการของบริษัทน้ำมันข้ามชาติของมหาอำนาจตะวันตกเหล่านี้โดยที่ ซาอุดิอาระเบียและรัฐสุลต่านในอ่าวเปอร์เซียเป็นเจ้าของแต่เพียงในนาม อันเนื่องมาจากการลงนามในสัญญากับอังกฤษไว้แล้วว่า จะไม่คัดค้านการตั้งถิ่นฐานชาวยิวในแผ่นดินปาเลสไตน์ ท่านผู้ชมครับเราจึงไม่เคยเห็นการช่วยเหลือพี่น้องชาวปาเลสไตน์อย่างจริงจังจากรัฐสุลต่านอาหรับในอ่าวเปอร์เซียเลย เราไม่เคยได้ยินคำพูดที่กล่าวสนับสนุนการต่อสู้ของพี่น้องชาวปาเลสไตน์จากปากของสุลต่านรัฐอาหรับในอ่าวเปอร์เซีย และเราก็ไม่เคยได้ยินคำประณามการกระทำที่โหดร้ายป่าเถื่อนของรัฐไซออนิสต์ต่อชาวปาเลสไตน์หลุดออกจากปากของสุลต่านรัฐอาหรับในอ่าวเปอร์เซีย แต่สิ่งที่เราได้เห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันจนชินตาก็คือความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดสนิทแนบของสุลต่านรัฐอาหรับในอ่าวเปอร์เซียเหล่านี้กับมหาอำนาจตะวันตก ท่านผู้ชมครับวันนี้ท่านผู้ชมคงได้รับคำตอบแล้วนะครับว่า ใครเป็นผู้ที่สนับสนุนให้ตระกูลซาอุด มาสถาปนาและเป็นผู้ปกครองซาอุดิอาระเบีย ส่วนพันเอกโมมากาดาฟีนั้นเราคงไม่ขุดคุยเรื่องราวของเขาขึ้นมาอีกเพราะอย่างน้อยเขาก็สิ้นชีวิตไปแล้ว เราคงไม่เลียนแบบกลุ่มคนนักขุดศพบางกลุ่ม ที่ไม่ยินยอมแม้กระทั่งจะให้คนตายนอนอยู่ในสุสานอย่างสงบสุข พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์